ใจไม่ดำไม่ขาวนะครับ เพราะว่าถ้ายังมีใจมีเจตนาที่จะทำกรรมดำกรรมขาว อยู่มันก็จะได้รับวิบากนะครับ เป็นกรรมดำกรรมขาวสุขบ้างทุกข์บ้างนะครับ หรือว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวไม่สุขไม่ทุกข์ ฉะนั้นการที่ใจไม่ดำไม่ขาวแล้วนะครับ เพราะถ้ายังขาวยังดำอยู่มันก็รับวิบาก เป็นขาวเป็นดำ แต่ถ้าไม่ขาวไม่ดำก็รับวิบากเหมือนกันแต่ไม่ขาวไม่ดำ เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมคือสิ้นทุกข์ แต่ถ้ายังต้องการสุขทุกข์อยู่ก็กรรมขาวกรรมดำมันก็ยังคิดอยู่คิดอยู่พูดอยู่ทำอยู่ที่จะเป็นไปเพื่อกุศลบ้างอกุศลบ้าง ซึ่งกุศลอกุศลนี้มันทำให้เพลินนะครับ เพลินสุขเพลินทุกข์ เพลินในทำดำทำขาว กรรมดำกรรมขาว คิดพูดทำไปอานิสงส์ก็สุขบ้างทุกข์บ้าง แต่ว่าทั้งสุขก็ติดทุกข์ก็ติดนะครับ มันหลุดไม่ได้ เพราะว่ามันเพลินในวิบากนะครับ มันติดข้องติดค้างติดขัด ใช้กรรมขาวกรรมดำกันไม่หมดไม่สิ้น เพราะว่ากรรมขาวกรรมดำเนี่ยมันหยินกับหยาง มันจะเวียนนะครับ ถ้าว่าใจเป็นกลางนะครับ มีทำกรรมเจตนาละกรรมดำกรรมขาวนะครับ มันก็จะเป็นอริยมรรคมีองค์แปด ก็จะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนะครับ แต่ว่าปุถุชนนั้นชอบ ชอบกรรมดำกรรมขาว มันก็เลย ทั้งชอบทั้งชัง ทั้งเกลียดทั้งกลัวทั้งรักทั้งหลง ทั้งยินดียินร้าย แต่เมื่อหมดความเป็นเจตนาคือมีเจตนาละกรรมดำกรรมขาวแล้ว ใจก็ไม่ขาวไม่ดำใจเป็นกลางก็ไม่ทุกข์กับสุขนะครับ ไม่ทุกข์กับสุขกับทุกข์ ไม่เขาเรียกหลุดพ้นจากสุขจากทุกข์นะครับ ไม่ต้องคอยทำหวังสุขหวังทุกข์กับตัวเองและผู้อื่น เพราะว่าทุกครั้งที่ทำกรรมร่วมกันไม่ว่าสุขไม่ทุกข์ก็มันมีแค่นั้น มันก็เกิดดับนะ สุขก็เกิดดับ ทุกข์ก็เกิดดับ ก็เรียกกรรมดำก็เกิดดับ กรรมขาวก็เกิดดับ ไม่ดำไม่ขาวก็เกิดดับ แต่เมื่อเราเบื่อหน่ายนะครับ เบื่อหน่ายกรรมขาวกรรมดำที่มันเกิดดับเกิดดับ ทำเท่าไหร่ก็เกิดดับหมด เมื่อเราดับงาน ได้เงินมาก็ใช้หมด ได้เงินมาก็ใช้หมดนะครับ หรือว่าได้เงินสุจริตมาก็ใช้หมด ทุจริตมาก็ใช้หมด สุจริตได้มาก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์อีก ทุจริตได้มาก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์อีก ซึ่งทั้งสุขและทุกข์เนี่ยมันเป็นของชั่วคราว เป็นของที่ต้องรับโทษนะครับ ถ้าเป็นทุจริตได้มาก็รับโทษ เป็นสุจริตได้มาก็ไม่ต้องรับโทษ แต่ว่าต้องทำอีก ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ ก็เลยเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายที่จะสร้างกรรมสุขทุกข์ หรือว่าสร้างกรรมดีหรือไม่ดี เพราะว่ามันยึดไม่ได้ กรรมทั้งหลายนั้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวของเรา นะครับ หรือว่าธรรมทั้งหลายก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวของเรา เพราะเราไม่มี เราไม่มีที่จะไปยึดกรรม กรรมแค่เครื่องอาศัยชั่วคราว กรรมดำกรรมขาว ไม่ดำไม่ขาวก็แค่อาศัย แต่ถ้าเราพอละ เลิกละเลิกขาวเลิกดำละ ใจก็ไม่ขาวไม่ดำก็เป็นกลางนะ ไม่สุดโต่งไปในทางกามหรือว่าการทรมานตน หรือว่าไม่ไปเอาขาวดำมาเป็นที่พึ่ง เพราะว่าถ้ายังเอาขาวดำอยู่เนี่ยมันก็ยัง กระทบอยู่กระแทกกระทันอยู่ยังยึดติดอยู่ เมื่อเจตนาละกรรมดำกรรมขาวเนี่ยมันก็จะเป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวใจก็ไม่ดำไม่ขาวก็ใจที่หลุดพ้น นะครับใจที่หลุดพ้นจากกุศลอกุศล จากกรรมดำกรรมขาวจากธรรมดำธรรมขาว นะครับจิตก็เลยไม่ต้องเศร้าหมองไม่ต้องผ่องใสกายก็ไม่ต้องเศร้าหมองและผ่องใสเวทนาก็ไม่ต้องสุขทุกข์ นะธรรมก็ไม่ต้องกุศลธรรมอกุศลธรรม ซึ่งมันเป็นเรื่องอารมณ์เรื่องจิตนะครับการที่ ใจไม่ดำไม่ขาวแล้วมันก็วางกายวางเวทนาวางจิตวางธรรม วางการปรุงแต่งนะครับเพราะยังจะเอาอยู่อยากได้อยู่เนี่ยมันก็ ยัง จริงจังยังเล่นอยู่กับขาวกับดำ ยังเพลินยังพอใจยังอยากยังใคร่อยู่ มันก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้ก็หลุดพ้นจากความทุกข์ไปไม่ได้ เพราะยังอาศัย ขันธ์ทั้งห้าเพราะขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันเป็นกรรมดำกรรมขาว นะครับเราเป็นธรรมดำกรรมขาว เป็นสังขารปรุงแต่งอยู่ แต่เมื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้วก็ใจ ใจไม่ขาวไม่ดำละ มันก็เลยเป็นอิสระ อิสระจากความขาวความดำนี่แหละจากกุศลอกุศล จากธรรมดำธรรมขาวจากกรรมดำกรรมขาวนี่แหละ มันก็เลยเป็นอิสระหลุดพ้น นะครับ หลุดพ้นเพราะรู้ชอบรู้ว่าเออกรรม ดำกรรมขาวเนี่ยมันก็ทุกข์เหมือนกันแหละมันไม่เที่ยง มันเกิดดับมันเป็นทุกข์มันไม่เป็นตัวตนมันยึดมั่นถือมั่นมาเป็นเราของเราของเราถาวรไม่ได้ นะครับมันก็เลยเบื่อหน่ายคลายกำหนัดคลายความพอใจอยากใคร่ ในความยึดความหลงความมัวเมาความหมกมุ่น เพราะว่าทุกๆกรรมแหละมันก็ เกิดดับหมดไม่เที่ยงหมดเป็นทุกข์หมดเป็นอนัตตาหมดและที่สำคัญเมื่อใช้กรรมหมดแล้วมันก็ต้องทำอีก ซึ่งทำเท่าไหร่ก็มันไม่จบมันเวียนว่ายตายเกิดสร้างภพสร้างชาติ สร้างวิบาก เป็นขาวเป็นดำอีก มันก็แค่นั้นนะครับมันก็ไม่มีอะไรมันก็ว่างเปล่า ฉะนั้นการที่เรามารู้เห็นตามความเป็นจริงเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในธรรมทั้งหลายในกรรมทั้งหลายเนี่ยทั้งขาวทั้งดำ นะครับเราก็ เป็นกลางเสียไม่ขาวไม่ดำนะครับใจไม่ขาวไม่ดำ ใจก็สงบแหละไม่ต้องคอยรักคอยชังคอยดึงคอยดันคอยผลัก นะคอยหนีคอยสู้คอยเอาคอยปล่อยคอยมีคอยหมดคอยเจริญคอยเสื่อม คอยได้มาคอยให้ไปมันไม่จบไม่สิ้น นะครับฉะนั้นก็เลยเป็นกลางไม่ต้องอะไรกับอะไร นะครับ กรรม ไม่ดำไม่ขาวทำไม่ดำไม่ขาวก็คือใจ ใจที่ไม่เอาทั้งสองอย่างเพราะว่าถ้าเอาแล้วมัน ถ้าทั้งสองอย่างละขาวบ้างดำบ้างทั้งดำทั้งขาวมันก็ไม่พ้นทุกข์นะครับไม่พ้นเวรพ้นกรรมไม่พ้นวิบาก นะครับ ฉะนั้น ทำไม่ดำไม่ขาว นะครับทำไม่ดำไม่ขาว นะครับเมื่อ เรา ไม่ดำไม่ขาวนี่ เราก็สามารถที่จะ หมดห่วงหมดกังวล นะครับหมดห่วงกังวล เพราะว่าทำไม่ดำไม่ขาวแล้วมันก็ เป็นกลางละเป็นกลางไม่ลำเอียงไม่อคติ นะครับ มัน ไม่ยุติมันไม่อยุติธรรมนะครับมันไม่ต้องการความเป็นธรรมละมันไม่ต้องการความกุศลบุญวาสนาบารมีละมันไม่ต้องการที่สะสม นะครับชั่วครั้งชั่วคราวชั่วขณะถาวร มันไม่สะสมมันไม่หมกมุ่นมันไม่ยึดติด มันไม่เอาจริงเอาจังละมันไม่มันไม่ต้องมีเราของเราละ เพราะว่ามันตัด นะมันละ ที่จะเป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศลเป็นดีเป็นชั่วเป็นถูกเป็นผิดหมดให้หมดควรไม่ควรละมันเลิกละได้ ครับเจตนาละกรรมดำกรรมขาวนะใจก็จะไม่ขาวไม่ดำ เมื่อใจไม่ขาวไม่ดำเนี่ยก็เพราะว่า มันไม่ สร้างกรรมดำกรรมขาวหรือว่าใจไม่เป็นธรรมดำธรรมขาวแล้วเนี่ย ใจมันก็จะ ไม่สร้างเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มที่ใจ ถ้าใจไม่สร้างแล้ว มันก็ไม่มีอะไรเหมือนบ้านนี่แหละ ถ้าเราไม่สร้างขึ้นมาแล้ว ถ้าเราสร้างด้วยกรรมดำกรรมขาว นะเจตนาที่จะสร้าง บ้านดีไม่ดีสร้างรูปสร้างนามนี่แหละ สร้างมาเป็นกุศลอกุศลบ้างเจตนาไม่เจตนาบ้างตั้งใจไม่ตั้งใจบ้าง รู้เท่าถึงการบ้างไม่รู้บ้างรู้ทำบ้างไม่รู้ทำบ้างรู้บาปบุญคุณโทษบ้างไม่รู้บ้างเพราะการได้ยินได้ฟังหรือไม่ได้ยินได้ฟังการได้ ฟังธรรมหรือไม่ได้ยินได้ฟังมันก็เป็นตามนั้นฉะนั้นก็เลย ใจไม่ดำไม่ขาว นะครับละทำดำทำขาวเสีย นะครับ เมื่อเราละทำดำทำขาวกำดำกำขาวและใจมันเป็นกลางนะครับ เพราะถ้าเราต้องการความเป็นกลางแต่เราไม่ละใจยังมี กรรมขาวกรรมดำอยู่ในใจเนี่ยมันก็จะเป็นกลางไม่ได้ มันก็จะลำเอียงโดยธรรมชาติเลย ฉะนั้นการที่เรา ต้องการที่จะพ้นกรรม นะครับก็ต้องมี ใจที่ไม่ดำไม่ขาวเพราะว่าใจมันจะไม่สร้าง เจตนาที่เป็นกรรมดำกรรมขาวเพื่อที่จะสร้าง คิดพูดทำ ที่บาปถ้าเราต้องการก็ยังทำกรรมขาวอยู่ ถ้าเราต้องการทุกข์เราก็ทำกรรม ดำซึ่งมันก็ให้ผลแน่นอน ฉะนั้นการที่เราไม่มีกรรมดำกรรมขาวเนี่ยมันก็ให้ผลเหมือนกันก็เราเจตนาละกรรมดำกรรมขาว มันก็เป็นความสิ้นทุกข์นะครับก็คือมรรคมีองค์แปดนี่แหละ ฉะนั้นเราก็เลย ใจไม่ขาวไม่ดำซะนะครับ